เลย เนี่ยก็คือว่าถ้า หมอนรองกระดูกทับเส้นเวลาก้มนะ ยืนยืนก้มมันยิ่งปวด ไอ้ไอ้ฝึกจาก นั่งห้อยขาแล้วเราเอามือไหลไปตามต้นขาแล้วก็หน้าแข้งนะ สักประมาณสามถึงห้าครั้งอย่าอย่าทำมากนะ คือเพื่อให้หลังกล้ามเนื้อมันอ่อนตัวก่อน แต่ถ้ายืน ถ้ายืนนี่ เดี๋ยว มุกมุกลองลองทำถ้ายืน ก้าวขามาข้างหน้านะใช้มือเกาะโต๊ะไว้ มือเกาะโต๊ะไว้แล้วนี้เวลาก้มย่อเข่าแล้วก้มหลังได้ ก้มหลังได้ สิบถึงยี่สิบองศาได้นะ แต่ว่าถ้า ถ้าเราขาไม่งอแล้วก้มเลยเนี่ย หมอนรองกระดูกมันจะแตกมากขึ้นนะ คือคือหยิบของบนพื้นนี่ไอ้ไอ้ทำท่า ย่อเข่าแล้ว ก้มหลังได้แล้วก็ใช้เวลาขึ้นใช้มือเหนี่ยวตัวขึ้นมานะ ใช้กำลังขาไม่ไม่ใช้กำลังหลัง นะฮะอ่า นี่ก็คือวิธี